Zombie Apocalypse.
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาสอนใน การลงoptifine ของ Minecraft เวอร์ชัน1.16.4 นะจ๊ะ ก็ถ้าใครอยากได้ภาพสวยๆนะคะ สามารถ ทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยนะคะ ก็ไปชมกันเลย โอเค เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งลิงก์ในการเข้าหน้าเว็บไซต์ของ optifine Minecraft 1.16.4 ให้นะคะ ก็ดาวน์โหลดมานะคะ แต่ดิฉันโหลดมาแล้วนะ เราก็จะได้มาเป็น ไฟล์แบบนี้นะคะ ก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ตืดมันจะขึ้นไหมนะ ถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นมาเป็น GUI สีขาวๆนะคะ ให้เรากด install ไปนะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในไฟล์ของ Minecraft แล้วนะคะ นี่มันจะขึ้นประมาณนี้ค่ะ optifine install นะคะ ก็กด install ไปได้เลยค่ะ มันจะทำการเลือกให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็กด install ไปนะคะ แต่ดิฉัน install ไปแล้วนะคะ ก็ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปลง optifine ได้เลยโดยการกดปุ่ม Windows R นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า %app data % นะคะ ค้นหาไปค่ะ ไปที่ Minecraft แล้วก็ มาที่ Shader Pack แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้นะคะแบบนี้ ก็สามารถไปหาโหลดได้ทั่วไปเลยค่ะใน YouTube Google ก็พิมพ์ได้เลยว่า Shader 1.16.4 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเจอ โอเค ถ้ามันมีความรู้ก็ขอไลค์คนละไลค์นะคะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ